มหาอำนาจขอให้จงประธานของเราจงมีบารมีและมหาอำนาจฟ้าดินอินพรหมเทพเจ้าแห่งความสำเร็จขอให้ประธานและที่มาในวันนี้มีแต่ความสุขความเจริญขอบารมีฟ้าดินจงเป็นสักขีพยานขอให้ประธานมีความอายุมั่นขวัญยืนร่างกายและพลามัยจงแข็งแรงสาธุ อ้าวปักค่ะ หล่อพระแต่เรียนท่านเป็นประธานขึ้นโบสถ์นะหล่อพระ เดี๋ยวเดี๋ยว หล่ออ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพนมมือขึ้นพร้อมๆกันอ่ะพนมมือขึ้นพร้อมๆกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า ขอไหว้พระพุทธพระธรรม พระสงฆ์คุณบิดามารดา อุปชาครูบาอาจารย์เทพเทพารักษ์ ครอบจักรวาล จงเปิดทิศเปิดทาง จงเปิดแสงสว่าง ดูไอ้ใบนั้นไปไหนล่ะ ขอให้ท่านประธาน เอาชื่อท่านมาให้กูบอกสิ ดูเอาใบที่จะส่งให้เธอเมื่อกี้นี้เอามา สีสีวันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้าได้ตกแต่งใบสี ไหว้ฟ้าดิน มีใบสีธรรมจักร เพื่อจะทำบารมี คุณผู้หญิงแพ้พันธุ และคุณหญิงและครอบครัว มาเป็นประธานในวันนี้ขอบุญบารมีที่ท่านได้เป็นเจ้าภาพขอพรอันนี้ให้มีความสุขความเจริญและมีชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุขก็จะขอถวายให้พระเสด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวงศ์จักรี ขอบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สีสีวันนี้เป็นวันดีได้ถวายใบสีแต่องค์มหาเทพมหาพรหมทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพ่อหลักเมืองเสื้อเมืองทรงเมืองและเทพเทวดารักทั้งหลายที่อยู่ในราชพิธีแต่องค์เทพเทวารักษ์ทั้งมหาพรหมพรหมเมฆพรหมาพระพรหมธาดาพระพรหมทั้งสี่หน้าและองค์สมเด็จสัมมาพุทธเจ้าเหนือเกล้าเหนือเสียนดอกไม้ธูปเทียนชวราขอจงได้จัดมาพร้อมเพียง สิ่งหนึ่งประการใดที่ได้ขาดตกบกพร่องก็ขออภัยในไว้และทางที่นี้ขอให้ท่านพระครูวัดนี้จงมีแต่ความรุ่งเรืองพุทธังวาจาสิทธัมมังวาเจสิสังฆังวาเจอาสิขอบารมีแห่งองค์มหาเทพปกปักรักษาคุ้มครองท่านดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่เจ้ากรรมนายเวรที่ถูกจองจำก็ดีที่ถูกมัดที่ถูกตรึงที่ถูกรัดที่ผีตายโหงตายหาผีฟ้าผ่าผีตายท้องกลมและดวงวิญญาณที่ไม่มีญาติจงมาโมทนาบุญว่าท่านได้เป็นประธานจัดงานในวันนี้ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้ผู้มีพระคุณตลอดเจ้าเวรในกรรมทั้งหลายที่รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีจงปลดปล่อยให้ก็วัดทุ่งเสรีจงมีสิริมงคลอ่า เอาเอาเอาตีของหน่อยอ่าขอให้ท่าน
ขอนิดหนึ่งขอนิดหนึ่งนะครับ เอ่อ ผมนะครับในนาม ตัวแทน นะครับของอุบาสกอุบาสิกา ทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันในงานพิธีนะครับยกโบสถ์นะครับในวันนี้ซึ่งเป็นวันดีวันศรีฉัตรนะครับที่หลวงพ่อนะครับ ได้เลือกวันนี้ยกโบสถ์ ห้า เดือนห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับขึ้นสิบห้าค่ำแบบนี้หนึ่งศตวรรษไม่รู้จะเจอเมื่อไหร่นะครับ เราทุกท่านนะครับได้มีโอกาสมาร่วมกัน ทำบุญนะครับมาร่วมกันถวายการยกโบสถ์มาร่วมกันสักการะบูชา นะฮะพระรัตนตรัยและเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับพรอันใดทั้งหมดนะครับที่เราได้ขอต่อสิ่งทั้งหลายนะครับ ผมในนามตัวแทนของ นะฮะพระภิกษุ นะฮะสงฆ์ในวัดทุ่งเสรีนะครับและอุบาสกอุบาสิกา นะครับของวัดทุ่งเสรีนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้หรือที่ไม่ได้มาแต่มีจิตนะฮะประสงค์ที่จะดูแลวัดทุ่งเสรีทั้งหมดนะครับขอพรทั้งหมดนี้นะครับจงประสบนะฮะผล แด่พระครูเสนอหลวงพ่อของเรานะครับเจ้าอาวาสวัดทุ่งเสรีและเหล่าภิกษุสงฆ์ นะครับในวัดทุ่งเสรีทั้งที่เคยอยู่และที่กำลังอยู่นี้และที่กำลังจะมาอยู่นะครับบุญกุศลจงนะครับ แผ่ไปยังทุกรูปนะครับรวมทั้งผมในฐานะ นะฮะไม่อยากใช้คำว่าประธานผมอยากใช้คำว่าเป็นตัวแทนนะครับของฝ่ายฆราวาสอุบาสกอุบาสิกานะครับ พรทั้งหมดนะครับที่คุณพี่นะครับได้ขอนะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่าน นะครับที่มาร่วมกันในวันนี้ หรือที่ไม่ได้มาร่วมวันนี้แต่เป็นอุบาสกอุบาสิกานะครับที่ดูแลวัดทุ่งเสรีอยู่นะครับร่วมกับหลวงพ่อนะครับพัฒนาวัดทุ่งเสรีนะครับจงรับพรนะครับทุกข้อที่คุณพี่ขอทั้งหมดอย่างทั่วถึงกัน รวมทั้งตัวคุณพี่ด้วย ขอตัวเราด้วยครับนะครับ นะครับครับแล้วก็สุดท้ายนี้ที่คุณพี่เขาแนะมาที่ผมว่าดีนะครับว่าบุญกุศลทั้งหมดในวันนี้นะฮะที่เราทำ นะฮะการขอพรทั้งหมดที่เราทำนะครับจงดลบันดาลนะครับ ให้ปกป้องดูแลรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเป็นที่รักยิ่งของเรา ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านยังประชวรอยู่ ยังไม่แข็ง
สามสิบเก้านาทีนะครับ
บอลตรงไหนพี่
ขอความสุขความเจริญ
เข้าเลยนะเอาสองข้างเลยนะ
แต่ พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้
สองทวาร หนึ่ง
นะ ให้ ประสบความสำเร็จกลับไปนะทำบุญแล้ว
โอเค
ได้บุญทำกุศลแล้วได้กุศลนะกุศลอันใดบุญอันใดที่ท่านทำขอให้ตามไป ถึงที่
อย่าอย่า
อารามบ้านเที่ยวของท่าน
ปล่อยปล่อยปล่อยอ่ะโดด
เดี๋ยวยิ่งจับ
นะ
โดดโดด
ยิ่งเละ
ขณะนี้
ชนเลย
ก็มี
ทุบเลยอ้าว
ผู้ที่จะต้องเราถ่ายทีนา
ไปฟ้องไป
ครับ
แบ่งๆกันคนละนิดคนละหน่อย
ถึงที่ โรงเรียนนะน่าสงสาร เราซื้อจากโรงภาษามา แล้วก็ช่วงหนึ่งเนี่ย พอได้เวลาแล้วคณะกรรมการจะบอกท่านว่าเราจะไปถวายให้กับกรมปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ก็จะมอบให้กับชาวนาที่ ท่านมี ภารกิจที่ขอไว้นะทุกจังหวัดนะผู้ป่วยผู้พิการผู้โตน่าสงสารนะเราถ่ายท่านมานะเมื่อก่อนท่านทำนาเดี๋ยวนี้ก็เราจะต้องถ่ายที่นานะครับ ให้ เขา มอบจากโรงภาคนะครับ อย่างนี้นะยกอุโบสถวันนี้นะ สามเมตรเจ็ดสิบ ขณะนี้ยกขึ้นมาได้เจ็ดสิบแล้วครับเหลืออีกสามเมตรนะก็จะเสร็จภายในวันสองวันนี้ ครับก็ขอขอบใจ